ครับเพื่อนๆ ผมมาโปรดมาจากช่อง QUAN tUm StAcK นะครับผม ผมจะชวนเพื่อนๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับฟังก์ชันของ VMware ว่ามีกี่ฟังก์ชันมีอะไรบ้าง VMware นะครับมี สิบ ฟังก์ชัน หลักๆ คือ หนึ่ง สร้างเครื่องเสมือน สร้างคอมพิวเตอร์จำลอง ในเครื่องจริงใช้งานได้เหมือนเครื่องจริง สอง ลงระบบปฏิบัติการได้หลายแบบ เช่น ลง Windows ลง Mac โอ เอส ได้หลายระบบในเครื่องเดียว สาม แบ่ง ซี พี ยู แรม Disk ได้ ให้แต่ละเครื่องเสมือนใช้งานแยกกันได้ไม่แย่งกัน สี่ เชื่อมต่อเน็ตหรือเครือข่าย ตั้งค่าให้ วี เอ็ม ใช้อินเทอร์เน็ตหรือคุยกันเองได้ ห้า บันทึกจุดย้อนกลับ การกดบันทึกก่อนลงอะไรใหม่ ถ้ามีปัญหาก็ย้อนกลับได้เลย หก Copy เครื่อง ทำสำเนาเครื่องเสมือนไว้ใช้หลายรอบ หรือลงเครื่องอื่น เจ็ด ย้ายเครื่อง วี เอ็ม ขณะเปิดอยู่ ย้าย วี เอ็ม ไปเครื่องอื่นได้โดยไม่ต้องปิดเครื่อง แปด กัน วี เอ็ม ล่ม ถ้าเครื่องพัง วี เอ็ม จะย้ายไปเครื่องอื่นได้โดยอัตโนมัติ เก้า การควบคุมการใช้งาน ดูว่าแต่ละ วี เอ็ม ใช้ทรัพยากรแค่ไหน ช้าไหม สิบ ทำงานอัตโนมัติ ตั้งให้เปิดปิด วี เอ็ม เองได้ตามเวลา และสร้างหลายเครื่องอัตโนมัติ